สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการเพาะเม็ดของอะโวคาโดนะฮะแบบง่ายมากเลยนะครับ สำหรับบางท่านอาจจะรู้แล้วนะฮะ แต่บางท่านก็ยังไม่รู้วันนี้ก็เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อันนี้คือเม็ดอะโวคาโดที่ซื้อมาจากตลาดนะฮะพอเราหลังจากที่เรากินเนื้อมันเสร็จแล้วนะฮะ มันก็จะเหลือเมล็ดแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราเอามาเพาะนะฮะ อันนี้คือรากของเขานะฮะ นี่นะครับ ที่แทงออกมาจากเม็ดนะฮะ วิธีการทำก็ทำแบบนี้เลย เอาไม้เสียบเป็นสามทางแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอาวางลงนะฮะ วางลงในแก้วน้ำแบบนี้นะฮะ ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ ประมาณ 4 อาทิตย์นะฮะเขาก็เริ่มจะงอกนะฮะ 4-5 อาทิตย์นี้ ลูกนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก 6 อาทิตย์ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวรากเขาจะออกมาเต็มนะฮะ เราก็สามารถนำไปลงถุงเพาะชำนะฮะ แล้วก็ให้เขาโตขึ้นก็เอาไปปลูกได้เลยนะครับ อะโวคาโดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก ไม่เกินถ้าอุดมสมบูรณ์จริงๆอ่ะ3 ปีนะฮะถึง 5 ปีก็ให้ผลแล้วนะครับ อย่าทิ้งนะครับเม็ดอะโวคาโดสวัสดีครับ